Capitalism. Better business for good life.
Bon Appétit ธุรกิจรอบครัว
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ Bon Appétit ธุรกิจรอบครัวนะคะ วันนี้ชลิจะพาคุณผู้ฟังไปกินไก่ทอดกันค่ะ ว่ากันถึงไก่ทอดนะคะ คุณผู้ฟังคิดถึงไก่ทอดแบบไหนกันบ้างคะ บางคนก็อาจจะคิดถึงไก่ทอดเอ่อไก่ทอดหาดใหญ่หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังเป็นคนใต้นะคะ ก็อาจจะคิดถึงไก่ทอดหาดใหญ่นะคะ แต่ลี่จะบอกว่าไก่ทอดที่วันนี้ชลิจะพาทุกคนไปกินนะคะ ไปฟังเรื่องราว ไปถอดโมเดลธุรกิจของเขาไปด้วยกันเนี่ย ก็คือไก่ทอดแบรนด์ KFC ค่ะ สาเหตุที่มาที่ไปที่วันนี้เชอรี่ชวนทุกคนมาฟังเรื่องราวของ KFC นะคะ ก็บอกตรงๆว่ามาจากสาเหตุที่ว่าเราได้เห็นธุรกิจ fast food จริงๆก็ อาจจะหลายธุรกิจอยู่นะคะ ที่จะต้องปิดตัวลงไปทยอยปิดตัวลงไปนะคะ ทีนี้เชอรี่กับ น้องๆทีมงาน Bon Appétit นะคะ ก็เลยมาตั้งข้อสังเกตกันว่าเอ๊ะ แต่แบรนด์ที่แข็งแรงเรื่องไก่ทอดแบบมากๆมากๆมากๆเลยนะคะ แบบถ้าคิดถึงไก่ทอดก็จะคิดถึงเขาเลย อย่างเช่นแบรนด์ KFC เนี่ย เอ๊ะเขาทำยังไงนะ เขาถึงสามารถยืนระยะได้ยาวนานขนาดนี้ แล้วเขาก็ยืนระยะในไทยมาแล้วทั้งหมดนี้ เอ๊ะกี่ปีนะไม่แน่ใจเลย ว่าแล้วเชอรี่ก็เลยอาสาค่ะไปหาคำตอบมาให้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวนี้จะมาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าเขายืนระยะยาวมาแล้วกี่ปีใน KFC นะคะ เพราะเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยโตมากับ KFC เลยคือเกิดมาก็รู้จักแบรนด์นี้อยู่แล้ว แล้วก็โตมาพร้อมกับแบรนด์นี้นะคะ เดี๋ยววันนี้มีเฉลยค่ะว่าเขาเอ่ออยู่ในประเทศไทยมากี่ปีแล้ว แล้วก็เรามาช่วยกันวิเคราะห์เหมือนเดิมนะคะ โมเดลธุรกิจของ KFC ในประเทศไทยกันค่ะ เรื่องแรกเลยนะคะ ที่เราจะมาไขข้อข้องใจของทุกคนค่ะว่า KFC เนี่ยเอ๊ะเขามีอายุกี่ขวบแล้วในประเทศไทยนะคะ เฉลยค่ะคุณผู้ฟังปีนี้นะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด KFC ในประเทศไทยมีอายุครบ สี่สิบ ปีแล้วค่ะ เพราะ KFC สาขาแรกในประเทศไทยนะคะ เปิดที่พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ค่ะ โดยสาขาแรกของ KFC ประเทศไทยเปิดที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ ทีนี้เรามา ช่วยกันวิเคราะห์ดีไหมคะ โมเดลความสำเร็จและความอยู่ยั้งยืนยงของ KFC ว่า เขาทำยังไงนะ เขาถึงสามารถยืนระยะได้นานขนาดนี้ และเขาทำยังไงกันบ้างนะ ท่ามกลางร้าน fast food ใหม่ๆที่เปิดมากมายหลายแบรนด์เนาะ แต่ KFC ก็ยังคงยืนอยู่สู้กับแบรนด์อาหารแบรนด์ใหม่ๆ รวมถึงเทรนด์การกินที่เปลี่ยนไปมาของคนได้อยู่เสมอเลยจนถึงทุกวันนี้ที่มีอายุถึง สี่สิบ ปีเนี่ย ข้อที่หนึ่งค่ะ KFC มีสาขาเยอะนะคะ จนถึงตอนนี้นะคุณผู้ฟัง KFC มีสาขาแล้วมากกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย สาขาทั่วประเทศนะคะ โดยแต่ละสาขาก็จะมีรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปค่ะ เช่นโมเดลสาขาในศูนย์การค้านะคะ ก็คือ KFC ที่เราเห็นเขาเปิดๆกันในห้างนี่แหละเนาะ แบบที่สองก็คือเป็นร้านสาขาที่เปิดในไฮเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็เอ่อ community mall นะคะ แบบที่สามค่ะ คือร้าน KFC ที่มีโมเดลสาขาที่เปิดในสถานีบริการน้ำมัน หรือว่า KFC ที่เปิดในปั๊มน้ำมันนั่นแหละเนาะว่าง่ายๆ โมเดลแบบที่สี่นะคะ โมเดลสาขาที่เป็นแบบ drive thru ค่ะ คุณผู้ฟังขับรถเข้าไปสั่งซื้อกับเครื่องนะคะ ไม่ต้องลงมาจาก เอ่อ จากรถเลยก็สามารถซื้อ KFC ได้นะคะ โมเดลแบบที่ห้านะคะ โมเดลสาขาที่เป็นแบบ Shop House ค่ะ ที่เขานำอาคารพาณิชย์หรือตึกแถวที่อยู่ในย่านชุมชน มาปรับเปลี่ยนให้เป็นร้าน KFC นะคะ และแบบที่หกค่ะ โมเดลสาขาแบบ Park and Go นะคะ สรุปก็คือ KFC เนี่ยเขาเปิดสาขาเยอะนะคะ และรูปแบบของสาขาก็เยอะตามไปด้วยค่ะ คืออำนวยความสะดวกให้แก่ลูกค้ามากๆเลยนะคะ การอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าในการเปิดสาขาเยอะๆ และหลายๆรูปแบบแบบนี้นะคะ ข้อดีก็คือ เขากวาดลูกค้าได้เรียบเลยค่ะ คุณผู้ฟังไม่ว่า เอ่อ คุณลูกค้าจะชอบไปเดินห้าง อ่ะเขาก็สามารถซื้อ KFC ที่อยู่ในห้างได้นะคะ แวะกิน KFC ที่อยู่ในห้างก็ได้นะคะ หรือถ้าเกิดว่าในบริเวณที่คุณลูกค้าอยู่อาศัยเนี่ยไม่มีห้างมีแต่ Community Mall ก็โอเค เขาก็ยังเจอ KFC อยู่ดีนะคะ เพราะว่า KFC ก็มีสาขาแบบที่เปิดใน Community Mall ได้นะคะ หรือเอาแบบในพื้นที่หรือในจังหวัดที่ไม่ค่อยมี Community Mall และไม่ค่อยมีห้างด้วยเนาะ KFC ก็ยังคงเป็นตัวเลือกให้คุณอยู่ดี เพราะคุณสามารถหา KFC ได้จากปั๊มน้ำมันเป็นต้น หรือสามารถหา KFC ได้จาก Shop House นะคะ ก็คือเอาอาคารพาณิชย์หรือว่าห้องแถวตึกแถวนี่แหละนะ มาเปิดเป็น KFC อย่างนี้ก็ยังได้นะคะ สรุปก็คือการที่เปิดสาขาเยอะๆของ KFC เนี่ยเป็นการเพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้า เพิ่มการมองเห็นให้กับลูกค้านะคะ ง่ายๆเลยค่ะ คุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังเคยไหมแบบคิดไม่ออกว่ามื้อนี้หรือว่ามื้อต่อไปเราจะกินอะไรดีนะคะ วิธีที่ง่ายที่สุดในการตอบคำถามนี้นะคะ ว่าเออวันนี้เราจะกินอะไรดีนะ เราคิดไม่ออกนะคะ ก็คือเออ ส่วนใหญ่ก็คือจะแบบโอเคงั้นเอาไว้ก่อนละกัน เดี๋ยวค่อยคิดนะคะ แต่ไอ้คำว่า เดี๋ยวค่อยคิด เอาไว้ก่อนนะคะ คุณฟังสังเกตไหมว่าในเชิงจิตวิทยาเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีอะไรสักอย่างนึง วิ่งแล่นเข้ามาในหัวเป็นคำสักคำหนึ่งก็ได้นะคะ หรือมีอะไรสักอย่างหนึ่งผ่านตามาให้คุณผู้ฟังได้เห็นนะคะ หรือมีกลิ่นลอยมาเตะจมูกคุณผู้ฟังนะคะ แล้วคุณก็รู้สึกว่าแบบเอองั้นกินสิ่งนี้แหละ สิ่งนี้แหละที่เราเห็น หรือว่าสิ่งนี้แหละเป็นคำนี้แหละที่เราคิดขึ้นมาในหัว หรือเราได้กลิ่นนี้แหละ เราก็เออเราเดินไปกินเลยดีกว่า อันนี้คือแบบโมเดลที่ง่ายที่สุดในการตอบคำถามนะคะว่า วันนี้จะกินอะไรดีนะนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าเห็นอะไรก็เออกินอันนั้นก่อนเลยนะคะ และการเปิดสาขาเยอะๆของ KFC แบบนี้นี่แหละค่ะ เป็นการเพิ่มการมองเห็น และเป็นการเพิ่มโอกาสในการขายของของ KFC ไปด้วยในตัวนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อดีแล้วก็เป็นจุดแข็งจุดที่หนึ่งของ KFC นะคะ ก็คือเขามีสาขาที่เยอะค่ะ ถึงตรงนี้ลี่ไม่แน่ใจนะคะ ว่าจะมีคนท้วงไหมว่า เฮ้ยคุณเชอรี่ แต่ว่าการที่ KFC มีสาขาเยอะๆเนี่ย หรือว่าการที่มีเอ่อแฟรนไชส์เยอะๆนะคะ มันก็มีข้อเสียเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือ คุณจะจัดการได้ดีไหมนะ คุณภาพคุณควบคุมให้ได้เหมือนกันหรือเปล่า ทุกสาขาหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณควบคุมคุณภาพได้ไม่ดีเนี่ย อืม การมีสาขาเยอะๆ ก็ทำให้คุณเสียชื่อได้เหมือนกันนะ โอเค ประเด็นนี้เชอรี่ว่าดีนะคะ ลี่จะบอกว่านี่คือจุดสำคัญเลยค่ะคุณผู้ฟังเวลาที่ไม่ว่าร้านอาหารร้านไหนก็ตามที่มีสาขาเยอะๆนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสมมติว่ามีเป็นพันสาขาเหมือน KFC เป็นต้นนะคะ พอมีโอกาสที่จะขายเยอะแล้วเนี่ยเราก็ต้องไม่ลืมด้วยค่ะว่าจุดแข็งของเราอาจจะกลายเป็นจุดอ่อนก็ได้นะคะ ถ้าเราไม่มีระบบการจัดการที่ดี เพราะฉะนั้นระบบการจัดการคุณภาพเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆค่ะ จริงๆสำหรับการที่มีสาขาเยอะๆนะคะ ซึ่งเท่าที่เราเคยได้ยินกันมาเรียกว่า KFC ก็สามารถจัดการคุณภาพของไก่ทอดได้ค่อนข้างดีนะคะ ไปกินสาขาไหนเราก็ยังรู้สึกว่าเออเหมือนกันนะ รู้สึกว่ารสชาติก็เหมือนกัน แล้วก็คุณภาพก็เหมือนกันอยู่นะคะ ข้อที่สองนะคะ อันนี้เป็นข้อสองแบบเร็วๆนะคะ เพราะสัมพันธ์กับข้อที่หนึ่งค่ะ ก็คือการที่ KFC มีการขายอาหารผ่านแพลตฟอร์ม Delivery นะคะ แบบที่เราเห็นๆกันนั่นแหละ ก็สั่งกันได้ทุกแพลตฟอร์มนะคะ ก็คือว่าถึงแม้ว่าจะไม่ได้ออกมาจากบ้าน นั่งอยู่ที่บ้านกดโทรศัพท์เล่นเฉยๆ ข้อแรกเมื่อกี้เชอรี่บอกไปใช่ไหมคะว่าความเข้มแข็งข้อที่หนึ่งของ KFC ก็คือว่าเขาสาขาเยอะนะคะ เขากวาดเรียบเลยค่ะ ไม่ว่าบ้านของคุณจะใกล้ห้างไม่ใกล้ห้าง คุณจะไปเดินห้าง หรือว่าคุณจะไปปั๊มน้ำมัน คุณก็เห็น KFC ได้ มีการมองเห็นที่มากมายเหลือเกินนะคะสำหรับ KFC สำหรับคนที่แล้วถ้าเกิดว่าคุณไม่ไม่ไม่ได้ไปเดินห้างล่ะ ถ้าเกิดว่าคุณอยู่บ้าน แล้วคุณอยากจะกิน KFC ล่ะอ่ะข้อสองก็คือว่าเขามีบริการสั่งอาหารผ่านเอ่อ Delivery ได้นะคะ ผ่านแพลตฟอร์ม Delivery นะคะ คุณแบบไม่ว่าจะยังไงก็ตามเขาก็จะอำนวยความสะดวกนะคะ อำนวยโอกาสให้คุณสามารถเป็นลูกค้าของเขาให้ได้ง่ายที่สุดอย่างเสมอเลยเนาะอันนี้ก็เป็นข้อสองแบบเร็วๆนะคะ กลยุทธ์ข้อที่สามนะคะ ก็คือเป็นกลยุทธ์การปรับเมนูให้เข้ากับลิ้นของคนท้องถิ่นค่ะ หรือที่ภาษาอังกฤษเขาก็จะชอบเรียกกันว่า localized menu นะคะ จริงๆกลยุทธ์นี้เป็นกลยุทธ์ยอดนิยมของแบรนด์ fast food เลยก็ว่าได้นะคะ คือ fast food แบรนด์ต่างประเทศอย่าง KFC เนี่ยเป็นแบรนด์ที่มาจากสหรัฐอเมริกาใช่ไหมคะ เขาก็มีความยืดหยุ่นแล้วก็มีแนวความคิดที่ว่าเขาจะต้องปรับเมนูให้เข้ากับลิ้นและจริตของคนในท้องถิ่นให้มากที่สุดค่ะ เพราะเขาเข้าใจนะคะว่าคนแต่ละท้องถิ่นมีลักษณะแล้วก็มีจริตความชอบในการกินอาหารที่ไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาไปเปิดสาขาที่ประเทศไหน เขาก็จะพยายามปรับตัวเข้ากับคนท้องถิ่นในพื้นที่ให้ได้ เช่น ตัวอย่างเช่นนะคะ มาเปิดที่ประเทศไทย ส่วนหนึ่งที่เขาประสบความสำเร็จที่ไทยแล้วก็สามารถยืนระยะมาได้เป็นเวลา สี่สิบ ปีจนถึงทุกวันนี้นะคะ เราก็วิเคราะห์กันได้เลยค่ะว่าเพราะเขาเรียนรู้ที่จะปรับตัวแล้วก็ปรับเมนูด้วยนะคะ เรามาลองดูเมนูที่ KFC เขาสร้างสรรค์ขึ้นเฉพาะในไทยแลนด์ของเรากันดูดีไหมคะว่ามีเมนูอะไรบ้างซึ่งลี่เชื่อว่าหลายๆคนน่ะน่าจะเดาได้อยู่แล้วแหละนะคะ เมนูเด่นๆในไทยแลนด์ของเราก็อย่างเช่น ข้าวไก่กรอบแกงเขียวหวานพูดไปแล้วกลืนน้ำลายเลยนะคะ ข้าวไก่กรอบแกงเขียวหวานแล้วก็ล่าสุดมีเมนูนี้นะคะ ไก่ใจเด็ดที่เขาว่าเผ็ดกันเหลือเกินคล้องจองกันเฉยเลยนะคะ ไก่ใจเด็ดที่เผ็ดกันเหลือเกินนะคะ แต่อันนี้ลี่สารภาพว่าลี่ยังไม่เคยลองนะคะ เพราะว่าอาจจะใจยังไม่เด็ดพอนะคะ แล้วก็กินเผ็ดยังไม่ค่อยเก่ง แต่ว่าเดี๋ยวจะไปลองค่ะ อ้อ แล้วก็มีอีกนะคะ ก็คือหนังไก่แซ่บค่ะ แต่ว่าเมนูนี้เออหนังไก่แซ่บนี้รู้สึกว่าจะเลิกขายไปแล้วนะคะ ก็คือจะหมดช่วงการขายไปแล้วนะ สังเกตไหมคะว่าคุณผู้ฟังแต่ละเมนูที่ออกมาในประเทศไทยหรือว่าในไทยแลนด์ของเราเนี่ยก็จะออกแนวแบบเผ็ดๆแซ่บๆแกงๆทั้งนั้นเลยนะคะ คือเขาปรับเมนูที่ขายออกมาตามใจผู้ซื้อค่ะ หรือถ้าให้ลี่เดาก็คือเขาน่าจะทำการสำรวจมานั่นแหละว่าคนไทยชอบกินอาหารรสชาติประมาณไหน แล้วเขาก็ไปออกแบบผลิตภัณฑ์รสชาติของเขาให้ออกมามีรสชาติเทไปทางแบบที่คนไทยน่าจะชอบนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่สำคัญมากๆนะคะ ในการทำแบรนด์อาหาร คุณผู้ฟังจริงๆ ถ้าเกิดว่าเอ่อทำร้านอาหารอยู่ไม่จำเป็นจะต้องทำแบรนด์ fast food ก็สามารถเอากลยุทธ์นี้ไปปรับใช้ได้นะคะ ร้านอาหารโดยปกติทั่วไปนี่เชื่อว่าเขาก็ใช้แท็กติกนี้กันหลายหลายร้านอยู่นะคะ แท็กติกที่ว่าไปสำรวจก่อนว่าลูกค้าของเราคือใคร ชอบอาหารรสชาติแบบไหนนะคะ พยายามปรับให้อาหารของเราเข้ากับลิ้นของลูกค้า อันนี้ก็เป็นกลยุทธ์ที่นิยมในการทำร้านอาหารเหมือนกันนะคะ กลยุทธ์ที่สี่ค่ะคุณผู้ฟังกลยุทธ์ ครอบคลุมทุกมื้อนะคะ ความรู้ทั่วไป ความรู้รอบตัวของวิชาสังคมศาสตร์และวิชาสุขศึกษาที่เราเรียนเรียนกันมานะคะ ก็จะพบว่ามนุษย์เราร่างกายของมนุษย์เราโดยปกติโดยทั่วไปแล้วเนี่ยกินแค่สามมื้อใช่ไหมคะ มื้อเช้า มื้อกลางวัน แล้วก็มื้อเย็นนะคะ แต่คุณผู้ฟังน่าจะเคยได้ยินคำพูดคำพูดหนึ่งนะคะ ว่าคนไทยเราเนี่ยเป็นข้อยกเว้นค่ะ คนไทยไม่ได้กินแค่สามมื้อนะคะ คนไทยเรามีมากกว่านั้นนะคะ เอ่อ เขาว่ากันว่าคนไทยเรากินเจ็ดมื้อค่ะนั่นก็คือมื้อเช้า มื้อสาย มื้อเที่ยง มื้อหลังเที่ยง มื้อช่วงบ่ายแก่ๆ มื้อเย็น แล้วก็มื้อดึกนะคะ อาจจะเรียกได้ว่าคนไทยเราเป็นนักสู้นะคะ ก็คือกินทั้งวัน แล้วก็ด้วยความชอบกิน แล้วก็กินทั้งวันแบบนี้เนี่ยนะคะ KFC เขาก็ มองเห็นโอกาสค่ะ เขาก็ไม่ปล่อยโอกาสให้หลุดมือไปนะคะ ไหนๆคนไทยเราก็มีนิสัยชอบกิน แล้วของกินบ้านเราก็อร่อยอยู่แล้วอะเนาะ นั่นก็หมายความว่าเราก็มีโอกาสที่จะขายของได้มากขึ้นนะเนาะว่าแล้วคุณผู้ฟังสังเกตไหมว่า เมนูของ KFC เนี่ยเขาจะมีความหลากหลายในเมนูนะคะเขาทำเมนูให้ครอบคลุมทุกมื้อหมายความว่า ถ้าเกิดว่าคนเดินเดินมาอยากกินอะไรเบาๆแบบกินตอนเช้าๆเอ่อหรือว่ากินตอนสายๆเพิ่งตื่นนอนก็ได้นะคะหรือพนักงานออฟฟิศต้องหาอะไรกินแบบเร็วๆเพราะว่าจะต้องรีบกลับไปทำงานต่อนะคะ และแบบต้องกินแบบเร็วๆก็ต้องอิ่มท้องด้วยเนาะหรือตอนบ่ายๆอยากจะหาอะไรกินแบบเล่นๆเล็กๆน้อยๆนะคะก็มีของหวานนะคะหรืออยากจะกินเครื่องดื่มที่มีความ special หน่อยไม่ใช่แค่น้ำอัดลม เขาก็มีเครื่องดื่มขายคือเขาทำเมนูให้สามารถแบบเดินเข้ามาเป็นลูกค้าได้ในทุกช่วงเวลาของในหนึ่งวันเลยค่ะไม่ว่าคุณจะกินมื้อไหนคุณเดินเข้ามาใน KFC คุณก็สามารถเป็นลูกค้าของ KFC ได้นะคะเมื่อกี้เชอรี่พูดถึงเครื่องดื่มทิ้งไว้ KFC เนี่ยมีการเอ่อมีเครื่องดื่มชงสดมา collab กับแบรนด์ KFC นะคะนั่นก็คือแบรนด์อาริกาโตะค่ะซึ่งเอาจริงๆนะคะแบรนด์อาริกาโตะก็คือแบรนด์ที่อยู่ภายใต้เครือเดียวกันกับ KFC นี่แหละนะคะอาริกาโตะเขาก็จะมีบริการ KFC Cafe by อาริกาโตะนะคะเครื่องดื่มที่ขายก็อย่างเช่นมีช็อกโกแลตร้อนมีมัทฉะมีกาแฟลาเต้ขายนะคะเป็นต้นคือเขาทำครอบคลุมทุกมื้อเป็นการขายหรือเพิ่มโอกาสในการ เจาะตลาดลูกค้าให้กว้างขึ้นให้มากขึ้นอันนี้ภาษาการตลาดเขาก็อาจจะเรียกว่า market penetration นะคะก็คือการเจาะตลาดหรือการเพิ่มส่วนแบ่งทางการตลาดเข้าไปค่ะ กลยุทธ์ข้อที่ห้านะคะคุณผู้ฟังที่ทำให้แบรนด์ KFC แข็งแรงแล้วก็ยืนระยะมาได้นานขนาดนี้ KFC เป็นแบรนด์ที่ใช้การตลาดบนโลกโซเชียลได้อย่างว่องไวและก็เท่าทันมากๆเลยนะคะหมายความว่า KFC ใช้โลกโซเชียลในการทำการตลาดอยู่เสมอค่ะ Active อยู่เสมอนั่นแหละนะคะว่าง่ายๆสังเกตไหมว่า ถ้าที่ไหนมีประเด็นอะไรร้อนแรงอยู่เราจะเห็น Account Official ของ KFC นะคะ ไป active อยู่ที่นั่นเสมอไปคอมเมนต์ใต้โพสต์นั้นเสมอนะคะแอดมินจะไปตอบจะไปคอมเมนต์ตอบโต้แบบขำๆสนุกๆกับชาวโซเชียลนะคะการทำแบบนี้มันจะทำให้แบรนด์มีความใกล้กับคนมากขึ้นนะคนจะรู้สึกว่าเฮ้ย แบรนด์นี้ก็จับต้องได้นะมีตัวตนด้วยแล้วก็สนุกสนานเข้าถึงได้พูดง่ายๆก็คือมีความรู้สึกเชิงบวกกับแบรนด์นะคะไอ้เจ้าความรู้สึกเชิงบวกตัวนี้นี่แหละค่ะคุณผู้ฟังคือสิ่งที่ดีมากเลยนะคะที่คนสร้างแบรนด์อยากจะให้เกิดขึ้นในใจของลูกค้าซึ่ง KFC ถึงแม้จะมีอายุถึงสี่สิบปีแล้วแต่ยังทำตรงนี้ได้ดีมากๆเลยนะคะ กลยุทธ์ข้อที่หกค่ะข้อสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับในวันนี้ KFC ใช้พลังของคนดังมาช่วยเพิ่มความนิยมของแบรนด์ KFC นะคะ ล่าสุดเลยค่ะ KFC เขาเพิ่งเปิดตัวเอ่อ Friends of KFC คนแรกของประเทศไทยนะคะนั่นก็คือแบมแบมค่ะกันพิมุก ไอดอล K-pop สัญชาติไทยนะคะที่ทุกคนก็รู้จักกันอยู่แล้วอะเนาะ การใช้พลังของเซเลบริตี้คนดังมาสนับสนุนแบรนด์เป็นกลยุทธ์ที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็กระตุ้นให้แบรนด์มีความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาเนาะ แล้วก็ยังสามารถขยายฐานแฟนของแบรนด์อาหารไปถึงแฟนคลับที่เขาชื่นชอบศิลปินคนดังนั้นๆอยู่แล้วด้วยนะคะ และนี่คือ หก กลยุทธ์ที่เชอรี่เอามาฝากกันในวันนี้นะคะ คุณผู้ฟัง นี่คือการวิเคราะห์ของเชอรี่ Bon Appétit นะคะว่าทำไม KFC จึงเป็นแบรนด์ไก่ทอดที่สามารถยืนระยะได้ยาวนานในประเทศไทยเป็นเวลาถึง สี่สิบ ปีทั้งๆที่ ประเทศไทยเนี่ยก็ถือเป็นอีกหนึ่งหมุดหมายที่แบรนด์ fast food หลายๆแบรนด์หลายๆเจ้าเข้ามาเปิดมากมายแต่บางแบรนด์ก็คือยืนระยะไม่ได้ต้องถอยออกไปแต่ KFC ของเราทำได้นะคะ ก็หวังว่าการวิเคราะห์ในวันนี้ของเชอรี่และ Bon Appétit ธุรกิจรอบครัวจะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมทุกคนนะคะ ฝากติดตามรายการ Bon Appétit ธุรกิจรอบครัวได้จากทุกช่องทางของ Salmon Podcast และ Capital นะคะสำหรับวันนี้ Bon Appétit ค่ะ